เจ้าหน้าที่เพิ่มปริมาณการปล่อยน้ำออกจากกว๊านพะเยาจังหวัดพะเยาเป็น 14 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะจากเดิม 12 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันหลังจากที่น้ำในกว๊านพะเยานั้นเต็มเกินความจุส่งผลทำให้ชุมชนรอบกว๊านพะเยานั้นถูกน้ำท่วมมานานกว่า 2 สัปดาห์แล้วค่ะอีกทั้งนะคะยังเป็นการเตรียมความพร้อม รับฝนที่จะตกลงมาสมทบในสัปดาห์นี้ด้วยแต่การระบายน้ำจำนวนมากเช่นนี้ก็จะมีผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำนะคะจึงขอให้ประชาชนนั้นติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงค่ะสำหรับพื้นที่ลุ่มน้ำอิงพื้นที่รับน้ำในอำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้และอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เนี่ยครับน้ำอิงเริ่ม หลากท่วมพื้นที่ จะท่วมไร่นาของชาวบ้านแล้วนะครับ
ตอนนี้พื้นที่ทางการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวถูกน้ำท่วมสูงได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างระดับน้ำยังไม่ลดค่ะ
6 นาฬิกาสามสาย เพื่อป้องกัน น้ำที่จะ
ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา
ท่วมครับ เนี่ย น้ำสูงกว่า
ได้สรุปพื้นที่นาข้าวและพื้นที่เกษตร
ถนนแล้วนะครับ เนี่ยครับน้ำอิงเริ่ม
ตอนนี้ได้รับความเสียหายมากกว่า
หลากท่วมพื้นที่
65,000 ไร่ค่ะ
จะ
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าหน้าที่ได้นำรถไถเข้าไปเปิดเส้นทางระหว่างห้วยบ้านห้วยพึ่งช่องการค้าชายแดนห้วยพึ่งตำบลห้วยผาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะหลังฝนที่ตกหนักทำให้ดินและก้อนหินขนาดใหญ่ถล่มปิดทับเส้นทางเพื่อให้สามารถสัญจรได้ตามปกติเนื่องจากว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้าชายแดนขณะเดียวกันนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นั้นเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ฝนและระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นั้นจะมีฝนตกหนักลงมาอีกค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีหลายอำเภอค่ะที่ยังประสบปัญหาน้ำท่วมขังอยู่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านซึ่งหลังมีคำเตือนว่าจะมีฝนตกหนักอีกก็ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น ต้องสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตือนแล้วก็ให้การช่วยเหลือชาวบ้าน ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือประกาศว่าช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 กันยายนนี้ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับวันนี้ภาคเหนือก็จะมีฝนตกร้อยละ 70 ของพื้นที่ค่ะ